ให้หัวข้อเขาคนละหัวข้อค่ะกลับไปศึกษาเขามีโทรศัพท์ทุกคนแต่เขาก็ไม่ได้ศึกษาแต่ว่าถ้าเราให้หัวข้อเขาแล้วกำหนดให้เขาเอาเวียนกันไปศึกษาจากแผนที่ครูวางไว้ให้นะเขาจะได้ศึกษามากกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นการบังคับถ้าอยู่ที่บ้านเขาก็จะแบบอยู่กับเกมไม่ได้สนใจการเรียนค่ะ แล้วก็มีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมค่ะก็คือจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกตัวเองค่ะเช่นกิจกรรมการไหว้ครูกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์กิจกรรมพานักเรียนเข้าวัดในวันเข้าพรรษา ค่ะก็จะ อบรมเพราะว่าหนูเป็นเวรประจำวันอังคารเนี่ยค่ะเราก็จะมีการรวมเขาแล้วก็อบรมเขาสอนเขาในในสิ่งที่เป็นพฤติกรรมเชิงบวกค่ะแล้วก็สอนเขาว่าพฤติกรรมเชิงลบเนี่ยมันส่งผลเสียยังไงกับชีวิตของเขา ด้านที่สองค่ะด้านส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะคะก็คือจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนนะคะก็คือหนูจะทำบัญชีรายชื่อของผู้เรียนนะคะจัดทำปพห้าแล้วก็เป็นปพห้าออนไลน์ค่ะที่เขาสามารถที่จะเช็คคะแนนตัวเอง ว่าวิชาวิชาภาษาอังกฤษกับวิชาวิทยาศาสตร์ที่หนูสอนเนี่ยเขาตอนนี้มีคะแนนเท่าไหร่แล้วถ้าเขาไม่ส่งไปงานเนี้ยเขาจะได้คะแนนไม่เท่ากับเพื่อนคือเขาจะเห็นคะแนนเรียลไทม์ของเขาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะมีความกระตือรือร้นว่าเฮ้ยวันนี้ครูให้งานต้องส่งเพื่อให้คะแนนได้เท่ากันถ้าเขาไม่ส่งวันนี้แล้วเขาไปส่งพรุ่งนี้คะแนนเขาก็จะลดลงเขาก็จะไม่ได้คะแนนเท่าเพื่อน ก็เป็นการกระตุ้นเขาในอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็มีการเยี่ยมบ้านครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะว่านักเรียนป หก เนี่ยมีอยู่เก้าคนค่ะก็ออกเยี่ยมบ้านพาเพื่อนเขาไปดูที่บ้านเพื่อนเขาด้วยเพราะว่า มันจะมีปัญหาเวลาเขาพูดกันในห้องอะค่ะเขาจะชอบแบบ เขาเรียกว่าบูลลี่หรือว่าพูดใส่กันว่าบ้านนี้เป็นอย่างนี้บ้านนี้เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นหนูจะพานักเรียนเก้าคนอะค่ะขึ้นรถไปด้วยกันแล้วก็พาเขาไปดูบ้านของนักเรียนทุกคนด้วยกันเพื่อให้เขารู้ว่าที่บ้านเนี่ยเพื่อนเป็นยังไง เพื่อนมีฐานะเป็นยังไงเพื่อนใช้ชีวิตแบบไหนผู้ปกครองเป็นยังไงเขากลับมาเขาก็จะเริ่มแบบเริ่มลดคำพูดที่ทำร้ายจิตใจเพื่อนลงแล้วก็ สามัคคีกันมากขึ้นค่ะ แล้วเราก็ได้รู้ปัญหาเด็กแต่ละคนด้วยว่าเด็กคนนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาเจออะไรบ้างบางคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะเวลาเรามาโรงเรียนเนี่ยเราก็จะระวังเรื่องของการพูดถึงสถาบันครอบครัว เพราะว่าจริงๆถ้าเรายกตัวอย่างอะไรไปแล้วพูดถึงว่าอย่างเช่นวันแม่ค่ะเราบอกว่าให้นักเรียนทำการ์ดวันแม่แล้วกลับไปไหว้แม่นะแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งครูนะเด็กที่ไม่ได้อยู่กับแม่ค่ะเขาจะตอบกลับมาว่า ผมไม่ได้ผมไม่มีแม่ครับผมอยู่กับยาย เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นประสบการณ์ให้เราว่าเวลาเราพูดต่อไปเราจะไม่ใช้คำว่าแม่แต่เราจะใช้คำว่าผู้ปกครองแทนเพื่อที่จะเซฟจิตใจของเขาอะค่ะในหลายๆเรื่องในหลายๆอย่างค่ะ ต่อไปปฏิบัติงานวิชาการและก็งานอื่นๆของสถานศึกษานะคะก็ตามที่กล่าวข้างต้นนะคะ